สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรกร วัดไพร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/5เลขที่6วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันเดินผ่านหนองน้ำเล็กๆ ใกล้ที่อยู่อาศัยของมัน มันเหลือบไปเห็นเจ้าลูกแกะตัวหนึ่งกำลังกินน้ำอย่างมีความสุข ในขณะนั้นมันรู้สึกหิวพอดี จึงคิดวางแผนจับลูกแกะกินเป็นอาหาร แต่ว่ามันไม่อยากจะถูกตราหน้าว่าเป็นหมาป่าที่อันธพาล <coughs> ดุร้าย จึงไม่สามารถฆ่าลูกแกะตัวนั้นได้ทันที เจ้าหมาป่าเดินเข้าไปหาลูกแกะที่กำลังกินน้ำอยู่แล้วพูดว่าอะไรกันนี่เจ้าลูกแกะเกเร เจ้ากล้าดีอย่างไรจึงทำให้น้ำขุ่นเป็นโคลนจนข้ากินไม่ได้ ลูกแกะตอบกลับมาอย่างใสซื่อว่า ฉันเสียใจแต่ฉันคิดว่าฉันไม่สามารถทำให้น้ำนั้นขุ่นจนท่านกินไม่ได้ เพราะฉันอยู่ปลายน้ำ จะไปทำให้น้ำขุ่นจนถึงที่ที่ท่านยืนอยู่ได้อย่างไร หมาป่าตั้งใจจะหาเรื่องกับลูกแกะให้ได้จึงพูดว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เมื่อ6 เดือนก่อน เจ้าคนพาลเจ้าได้ด่าข้าลับหลัง ลูกแกะตอบว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อตอนนั้นฉันยังไม่เกิด หมาป่าพูดอย่างโมโห อะไรกันเจ้าช่างไม่มีความละอาย ครอบครัวของเจ้าเกลียดครอบครัวของข้า ถ้าไม่ใช่เจ้าเป็นคนด่า ก็คงเป็นพ่อของเจ้า พอสิ้นสุดคำพูดของหมาป่า มันก็กระโจนเข้าสู่ลูกแกะ แล้วฉีกเนื้อกินโดยทันที ขอบคุณครับ